อันนี้เป็นพริกสดนะคะ ยำแบบบ้านเราสบายนะคะอร่อยอร่อยอร่อยแล้วกัน กินอร่อยอร่อยอยากกินยำวันนี้อยากกินยำ วันนี้จะกินยำไม่เหมือนใคร <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณ16ล้านดวงใจนะคะเสียงระฆัง <laughs> เสียงกระมัง ไม่ใช่เสียงระฆังเสียงกระมังใกล้วัดแน่ ประมาณ500 เมตรค่ะ เดี๋ยวมาน้ำตาลลงนะคะ น้ำตาลลงสักประมาณ2ช้อนนะคะ2ช้อน อันนี้น้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาวแล้วก็พริกหั่นนะคะ ยำวุ้นเส้นค่ะคุณบุญช่วยยำวุ้นเส้นค่ะ น้ำมะนาวนะคะแล้วก็พริกหั่นนะคะ ใส่ผงนัวลงไปด้วยนะ ใส่เครื่องนะคะ เรายำกินที่บ้านก็ได้นะคะอันนี้รสดีนะคะ ยำกินที่บ้านก็ได้นะคะง่ายๆขอให้มีเครื่อง ขอให้มีเส้นกับหมูสับก็พอนะคะ ขอบคุณ27ล้านดวงใจนะคะ น้ำมะนาวตาลูกค่ะ คุณบุญช่วย นี่ค่ะน้ำมะนาวตาลูกมะนาวค่ะ <laughs> เห็นไหมคะน้ำมะนาวตาลูกมะนาวนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำมะนาวขวดนะคะ คุณโน่เหรอคะคุณ กะเพราหมูกรอบปลาทูน่าสอง <laughs> ขอบคุณ36ล้านดวงใจนะคะ <laughs> นี่แล้วก็คนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมก่อนนะคะว่านัวไหม คุณนุสวัสดีค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีก สูใส่น้ำปลาหรือยัง ความเปรี้ยวความหวานพอดีนะคะหวานไม่หวานมากนะคะ อันนี้ยำนะ ทำไมกินหรือทำขายครับณเวลานี้ทำกินค่ะ เพราะว่า ไปดำนานะคะเพิ่งกลับมานะคะเราก็เลยทำกินนะคะ กินไป <laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะแล้วก็ได้นะคะ ก็มีน้ำมะนาวน้ำตาลแล้วก็รสดีน้ำปลาแล้วก็ผงนัวนะคะ ก็ออกมาลักษณะนี้นะคะน้ำยำ แม่ครูจ๋าแม่ครูมาแล้ว แม่ครูมาทานยำค่ะ ขอบคุณ36ล้านดวงใจนะคะ นี่ น้ำยำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเอา วุ้นเส้นลงนะคะวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นที่เราลวกแล้วกับหมูสับนะคะ วุ้นเส้นลงนะคะ ยำนี้ก็เรียกยำโบราณนะคะยำแบบบ้านๆเรา ยำวุ้นเส้นค่ะแม่ครูยำวุ้นเส้นใส่หมูสับแบบบ้านๆเราแม่ครูไม่ต้องอันนั้นนะไม่ต้อง ใส่น้ำไม่ต้องใส่น้ำ น้ำจิ้มไก่นะคะ ยำแบบบ้านๆไม่ต้องใส่น้ำจิ้มไก่นะคะ แล้วก็วุ้นเส้นไป เส้น อันนี้ เดี๋ยวก็มาเครื่องลงนะคะ มีหมูยอนะคะหมูยอกุ้งแห้ง แต่งกุ้งแห้งไว้ตำ หมูยอกุ้งแห้งนะคะ หมูยอกุ้งแห้ง มะเขือเทศแครอทเอาลงไปอะไรจะอร่อยลงไปเลยค่ะ อะไรจะอร่อยของเราเราทำไปเลยค่ะ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะคะ ใช่จ้ะยำแบบบ้านๆค่ะ ไม่ใช่ยำแบบตลาด อันนี้ถั่วลิสงนะคะคั่วแล้วนะคะใส่ลงไป มีเยอะแยะ มาป้าป่วนมาอันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะเม็ดมะม่วงใส่ลงไปอีกนะคะนี่ ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ คนหิวเนาะทำอะไรก็อร่อยหมดนะ <chuckles>